สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆจะได้รับชมเกี่ยวกับสวนสาธารณะของเมืองกลางค่ะสวนสาธารณะนี้ มีขนาดใหญ่พอสมควร และในส่วนหนึ่งเขาก็กันเป็นสวนสาธารณะของน้องหมาด้วยแต่ตรงส่วนนั้นมันอยู่ไกลนะคะป้านิดเลยไม่ได้แวะไปฝั่งทางโน้นค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆติดตามรับชมค่ะ ตอนนี้ป้านิด มาอยู่ที่สวนสาธารณะของเมืองกลางนะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากอีกแห่งหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่สวนสาธารณะ ที่มีแคมปิ้งอะไรนะคะเป็นสวนสาธารณะในเมืองค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูว่าจะมีความร่มรื่นแค่ไหนค่ะ สวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะ มีห้องน้ำ นี่เป็นห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นที่ที่นะคะ ก็คือ วันนี้จะมี การเปิดให้ตกปลาที่สระค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมที่สระน้ำแต่ว่าป้านิดไม่สามารถที่จะ ถ่ายผู้คนไกลๆได้นะคะเดี๋ยวป้านิดจะพาไปดูแป๊บหนึ่งค่ะตรงข้างหน้านู่นไกลๆอยู่โน่นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะเพื่อนๆมีสิ่งของหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็จะมีที่นั่ง เขาจะมีที่นั่งให้เป็นซุ้มนะคะ บางที่เขาก็จะมีชิงช้าไว้ ให้สำหรับผู้คนด้วยค่ะ วันนี้ผู้คนก็จะมานั่งตกปลาโดยเฉพาะจะเป็นเด็กๆนะคะเขาจะพาเด็กๆมานั่งตกปลาที่นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้เขาก็จะมีโต๊ะนะคะมีโต๊ะมีที่นั่งมีม้านั่ง เอาไว้ให้ ผู้ที่มาเดินออกกำลังกายหรือมาปิกนิกพาครอบครัว มากินข้าวนะคะ วันนี้ก็จะมีรถเยอะมากค่ะ เป็นสวนสาธารณะในเมืองนะคะ ที่นี่แม้แต่ในสวนสาธารณะ เขาก็จะมี ป้อมตำรวจด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่ามีการคอยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ ในขณะที่เรานั่ง เราอยู่บนรถ เราก็สังเกตเห็นมีรถของตำรวจ ผ่านไปด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นป้อมตำรวจเขาค่ะ และใกล้ๆกับ ป้อมตำรวจนี้ก็จะมีสนามสำหรับ ให้เยาวชนทั้งหลายได้ไปเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเครื่องเล่นของเขานั้นก็ต้องมีมาตรฐานมีความปลอดภัยสำหรับเยาวชนที่ไปเล่นด้วยค่ะ เยาวชนเหล่านี้ได้รับการคุ้มครอง ตามกฎหมายค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ข้างหลังป้านิดเนี่ยต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูค่ะ ต้นนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะ 3-4 คนโอบได้เลยนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะคะ เขาไม่ได้ติดชื่อต้นไม้ไว้เหมือนบ้านเราค่ะ สูงใหญ่จริงๆเลยนะคะได้เวลากลับแล้วค่ะ
วันนี้
คุณลุงพามาแวะดูเฉยๆนะคะ ป้านิดก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ป้านิดฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม บาย